สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบุรีรัมย์ สังกัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน พร้อมปฏิบัติหน้าที่เพื่อตอบสนองนโยบายของท่านสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพแรงงานไทยให้ได้มาตรฐานสู่สากล
โดยมีบทบาท หน้าที่ และภารกิจที่สำคัญ ดังนี้ ด้านการพัฒนามาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ มาตรฐานฝีมือแรงงาน เป็นข้อกำหนดทางวิชาการที่ใช้เป็นเกณฑ์วัดระดับความรู้ ความสามารถ และทัศนคติในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพในสาขาต่างๆ ซึ่งผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานจะได้รับหนังสือรับรอง ซึ่งสามารถนำไปใช้ประกอบในการหางานทำ สร้างโอกาสความก้าวหน้าทางอาชีพ และได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมตามฝีมือรวมถึงสถานประกอบกิจการ สามารถใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาอัตราค่าจ้าง หรือการเลื่อนระดับ เลื่อนตำแหน่ง สร้างความเป็นธรรมให้กับพนักงาน และกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ยังส่งเสริมให้มีการจัดทำมาตรฐานฝีมือของผู้ประกอบอาชีพภายในองค์กร เพื่อใช้วัดระดับทักษะฝีมือเฉพาะตำแหน่งงานในสถานประกอบกิจการของตน ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงาน และการบริหารงานได้อย่างมีคุณภาพ อีกทั้งยังส่งเสริมให้ภาครัฐและเอกชน เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เพื่อรองรับการทดสอบมาตรฐานฝีมือได้อย่างทั่วถึงอีกด้วย ด้านการฝึกอบรมฝีมือแรงงาน คือภารกิจหลักของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงาน สู่การเป็นแรงงานคุณภาพ ผ่านทางการฝึกอบรมให้แก่แรงงานใหม่ เพื่อพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ และทัศนคติที่ดี ถูกต้อง ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน ในฐานะแรงงานฝีมือ การฝึกเพื่อประกอบอาชีพอิสระให้แก่กลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย ทั้งประชาชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทหาร ผู้ต้องขัง เป็นต้น เพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงาน ด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์ให้สถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้าง หนึ่งร้อย คนขึ้นไป ต้องส่งเงินสมทบกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยยกเว้นการส่งเงินสมทบกองทุนให้แก่สถานประกอบกิจการที่ดำเนินการพัฒนาลูกจ้างของตนเองจำนวนร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไปจากจำนวนลูกจ้างที่มีอยู่ รวมถึงส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการรับนักเรียน นิสิต นักศึกษาเข้าฝึกงาน โดยให้สิทธิประโยชน์ในการนำค่าใช้จ่ายการฝึกอบรมไปขอรับการยกเว้นภาษีเงินได้อีกจำนวนร้อยละหนึ่งร้อย ส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาชีพพัฒนาความรู้ความสามารถและพัฒนาประสิทธิภาพของสถานประกอบกิจการ รวมทั้งส่งเสริมความปลอดภัยแก่สาธารณะจากการทำงาน จึงกำหนดให้ผู้ที่ทำงานในสาขาอาชีพ ตำแหน่งงาน หรือลักษณะงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะ ตามที่กระทรวงแรงงานประกาศกำหนด ต้องผ่านการประเมินและได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งกระทรวงแรงงานได้ประกาศให้สาขาอาชีพช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ เฉพาะสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร เป็นสาขาอาชีพแรก นอกจากนี้ยังมีกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน สนับสนุนให้เงินกู้ยืม และให้เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนกิจการใด ๆ ที่ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาฝีมือแรงงาน ทั้งด้านการฝึกอบรม การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และการประเมินความรู้ความสามารถให้แก่พนักงานของตนเองอีกด้วย นำพาประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เพื่อบรรลุผลตามเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีต่อไป